หากการเผยความรู้สึกผิดจะเยียวยาตราบาปในใจให้ผ่อนคลายลงได้ขอให้ที่นี่เป็นที่ปล่อยวาง
ทำผิดไปแล้วนะ แต่ไม่ได้ตั้งใจ
รู้ตัวเหมือนกันว่าทำไม่ดีกับเขาไว้มาก อยากขอโทษ
ถ้าสามารถกลับไปแก้ไขอะไรให้ดีขึ้นได้ จะยอมทำทุกอย่าง
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กช่วงเติมใจให้กันอาทิตย์นี้
กับประเด็นเร้นลับในหัวใจเมื่อหัวใจอยากสารภาพผิดอาทิตย์ที่ 4 มีนาคมนี้
ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
เมื่อหัวใจ อยากสารภาพผิด
Network Society Network Society Society.
สายนี้มาจากจังหวัดลำปางนะคะคุณปลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เล็ก
ค่ะ ลำปางร้อนมากหรือลำปางหนาวมากคะ
ก็ตอนกลางวันร้อนค่ะ
ร้อนแล้วมีช่วงหนาวด้วยเหรอช่วงเนี้ย
ค่ะตอนเช้าจะหนาวค่ะ
ตอนเช้าจะหนาวแล้วเจอปัญหาหมอกควันกับเขาบ้างไหมเนี่ย
ใช่ค่ะนี้รู้สึกว่าจะลำปางจะอันดับหนึ่งหรือไงเนี่ย้ค่ะ
โอ อ๋อใช่ใช่เคยฟังข่าวอยู่เหมือนกันแล้วเป็นยังไงบ้างดูแลตัวเองยังไงอะคะ
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหวัดอยู่เนี่ยค่ะ
อืมโหระมัดระวังสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ ฝากความเป็นห่วงเป็นใย
วันนี้ดีใจจังเลยค่ะที่โทรติด <laughs> อยากคุยกับพี่เล็กตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่คุยกันเหรอคะ
ครั้งแรกเลยค่ะแต่ฟังพี่เล็กตลอดเลยนะคะ
โอ้ดีใจมากๆฟังมานานกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ
ฟังมานานกี่ปีละ
ก็ฟังมาได้สัก2-3 ปีเนี่ยค่ะ
2-3 ปีแล้วนะคะถือว่าเหนียวแน่นอยู่นะค่ะแล้ววันนี้น้องปลาอยากฟังเพลง
ค่ะ อยากฟังเพลงรักเธอที่สุดอะค่ะของเสรีรุ่งสว่างอะค่ะ
ได้เลยค่ะจะมอบให้ใครบ้างคะ
ก็ เป็นพิเศษให้แฟนนะคะตอนนี้ทำงานอยู่ต่างประเทศค่ะ
ล้ออยู่ประเทศอะไรคะ
ประเทศลิเบียค่ะ
อ๋อลิเบียกำลังมีข่าวเลยนะช่วงนี้นะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ให้เป็นพิเศษสำหรับ
ค่ะอย่า
แฟนเพลงลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคนนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องปลา
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
บอกสักคำคิดถึงพี่ไหม มอบดวงใจให้เธอเก็บไว้ ความรักเอ่ยที่เคยให้ไป ยังเก็บไว้ในใจหรือเปล่า ฝั่งทะเลไกลพ้นจะไป ยากเพียงใดไม่เคยเหนื่อยล้า คอยนับคืนนับวันเวลา วันวิวาฟ้าดินจงช่วย ฉันรักเธอที่สุดรักเธอที่สุดรักแต่เธอเพียงผู้เดียว แม้สายทานไหลเชี่ยวหนทางแสนเปลี่ยวรักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์ ถึงเขาจะวางการฉันไม่ไหวหวั่นสู้ฝ่าฟันไปหาเธอ ขอเธอจงโปรดเข้าใจ ไม่ขอรักใครนอกจากเธอ ฉันรักเธอที่สุดรักเธอที่สุดรักแต่เธอเพียงผู้เดียว แม้สายทานไหลเชี่ยวหนทางแสนเปลี่ยวรักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์ ถึงเขาจะวางการฉันไม่ไหวหวั่นสู้ฝ่าฟันไปหาเธอ ขอเธอจงโปรดเข้าใจ ไม่ขอรักใครนอกจากเธอ